สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> หลังจากที่ผมวาดเบิร์ดตัวเอกจากเรื่อง Beyblade X ไปนะครับ โอ้โห บอกเลยนะผมจะวาดตัวนี้ครับริวกูคุโรมุนั่นเองนะครับ character ตัวนี้นี่ตอนนี้นี่ที่ผมได้ดูมา 2 ตอนเนี่ยกำลังเดือดเลยนะ หลังจากที่เขาได้ Impact Death นะครับ ซึ่งเป็นเบเบดวิปลาสนะโอ้โหกำลังจะเข้าสู่สาย dark กันแล้วนะครับโอ้เห็นแบบยิงเบเบดออกมาทีนี่มังกรทะยานเลยนะ <laughs> สุดยอดเลยนะครับ นี่ผมก็เลยรู้สึกตื่นเต้นและว้าวมากเลยนะครับ ก็เลยจะมา 3 2 1 go shoot กับเจ้าตัวริวกูคุโรมุกันเลยนะครับมา เรามาวาดโดยการวาดทรงกลมเหมือนเดิมนะครับ มีเส้นตรงแนวตั้งมีเส้นจมูกครับแนวนอนคือเส้นตา แล้วตอนนี้ผมก็จะมาวาดเป็นกรอบตาแล้วก็วาดขอบตาบนนะครับ ตาก็จะแหลมๆหน่อยนะครับ ถ้านึกไม่ออกนี่ให้นึกถึงตาเหี่ยวตาแหลมๆเฉียวๆเหมือนตามังกรเลยนะครับนี่ เนี่ยก็สมแล้วนะมีหน้านะครับชื่อถึงได้ชื่อว่าริวกูนะไอริวนี่ก็น่าจะแปลว่ามังกรแล้วนะ Impact ที่เขาเบเบที่เขาใช้นี่ก็ชื่อว่า Impact Drake นะโอ้โหอย่างเท่ <laughs> นี่ แล้วก็เวลาใช้พลังใช้ไม้ตายนะ ก็จะเป็นมังกรสีดำทมิฬนะครับ นี่วาดลูกตาหน่อยครับ ตาก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ มันจะเหมือนตาเขี้ยวมังกรนะเนี่ย เนี่ยทรงนี้เลยนะ จากนั้นก็มีคิ้วนะครับ คิ้วของเจ้าตัวนี้นี่ อันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ บางทีคิ้วมันก็จะเหมือนกับหนาๆสั้น ๆ อย่างนี้นะแต่บางภาพนี่ก็สุกมันคิ้วจะยาวๆไปหน่อยนะผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคิ้วตกลงคิ้วมึงจะสั้นหรือจะยาววะ อันนี้ผมก็จะวาดแบบให้มันสั้น ๆ อย่างนี้นะ หนาๆนิดนึงแล้วก็สั้นๆนะ นี่ประมาณนี้นะครับ คือก็อย่าไปถือสาอะไรมากนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นการวาดครั้งแรกนะแล้วผมก็เพิ่งจะดูได้ประมาณ2ตอนนะ ตอนที่อะไหรวะ ตอนที่ 70 71เนี่ยประมาณนี้นะเพิ่งจะได้ดูนะ มาถึงก็เจอตัวนี้เลยนะ เหมือนกับเป็นตัวเอกของตอนเลยนะ เพราะว่ามันกำลังได้รับพลังใหม่นะ <laughs> อันนี้คือเส้นโค้งของหัวนะโค้งๆไปนะแล้วเส้นขีดตรงขีดแนวนอนตรงด้านบนเนี่ยตรงเนี้ยคือเส้นหน้าผากนะครับ มี2เส้นนี้เราทำให้ว่าทรงผมด้านหน้าได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้ก็ทรงผมก็จะแสกกลางนะครับ สำหรับคุโรมุก็จะมีปอยผมยาวๆอย่างนี้นะ โอ้โหทรงอะไรไม่รู้นะเนี่ย ปอยด้านข้างนี่จะยาวมากเลยนะ โอ้โหถ้าเป็นชีวิตจริงนี่โคตรรำคาญนะ <laughs> เนี่ยมันยาวๆ เอาไว้วาดปลายที่หลังนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทับส่วนอื่นที่ผมจะวาดนะ เนี่ยค้างๆไว้ก่อนนะ เราก็มาแต่งเติมส่วนตรงหน้าผากก่อนเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยค้างไว้อย่างนี้เลยนะ อันนี้คือหูนะครับ เติม detail ของหูนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าทรงผมด้านข้างมันบังไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นี่ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ กระดูกมังกรครับ <laughs> ไม่ใช่เด็ที่หนีบผมลายมังกรนะครับ เนี่ย นี่ติ้งต่างว่าเป็นกระดูกมังกรนะขีดๆเงี้ย รัดตรงปลายผมด้านข้างนะครับ จากนั้นแล้วนี่คือโครงของทรงผมนะครับ นี่ ประมาณนี้ วาดโค้งๆให้มันสมดุลหน่อยนะ เบี้ยวนิดเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยอย่าถือสาเป็นเรื่องปกติ <laughs> เนี่ยนี่คือทรงมันครับทรงผมมันจะเหมือนกับเตียนด้านข้างนะ เตียนด้านข้างหน่อยแต่จะกระหยีกระหยอยเลยนะครับตรงช่วงบนกับช่วงด้านข้างแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมขอเว้าทรงก่อนนะครับทรงนี้อาจจะค่อนข้างจะยุ่งเหยิงและวาดยากนะเพราะมันจะโค้งมนโค้งไปโค้งมานะแล้วผมต้องกะระยะให้ดูดีด้วยนะเดี๋ยวขอร่างเป็นคร่าวๆนะเพื่อนๆให้ร่างเป็นคร่าวๆไปก่อนนะ นึกถึงกล้วยนะกล้วยง้อยย้อยไปย้อยมา จะใช้ง่ายนะเวลาวาดนึกถึงกล้วยครับย้อยอันนี้ก็เป็นแบบพงหญ้านะ เนี่ย พยายามนึกถึงสภาพแวดล้อมใกล้ตัวเวลาเราวาดนะพวกสิ่งแวดล้อมนะมันจะได้ง่าย อันนี้ก็จะแบบทรงกล้วยนะ ลองขึ้นดูก่อนนะ อันนี้คือขึ้นแบบสัวๆไปก่อนนะทรงผมมันถือว่าค่อนข้างจะวาดยากนะเพราะว่ามัน detail มันเยอะ นี่ประมาณนี้ มันดูแล้วยังแหม่งๆนิดนึงครับลบทิ้งก่อนเอามาเอาใหม่ครับ เดี๋ยวว่าพยายามวาดโค้งให้มันดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้สุ่มเสี่ยงมากเลยที่วาดไปวาดมาเหมือนเป็นก้อนขี้อยู่บนหัวนะ <laughs> มันย้อยไปย้อยมาอย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวค่อยๆจัดทรงนะ เวลาวาดรูปต้องมีจัดทรงด้วยนะ ถึงแม้เราจะไม่ใช่ช่างตัดผมนะตัดไม่เป็นนะแต่ว่าเวลาเราวาด character เนี่ยเราต้องซอยผมนะ เนี่ยลองดูก่อนดูหลายๆมุมหน่อยว่าทรงมันดีไหมเพราะว่าไอตัวริวกูคุโรมุเนี่ยทรงผมถือว่า มันเฟี้ยวระดับต้นๆเลยทำให้วาดยาก <laughs> เนี่ยลองไถๆดูก่อนนะลองขึ้นดูก่อน คือจะเหมือนไม่เหมือนช่างมันนะแต่ว่าต้องเท่ไว้ก่อนเนี่ยลบรู้สึกว่ามันหนาไปอ่ะ เอาใหม่ มันต้องประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยวลดขนาดนิดนึง ฟึบ แล้วก็ โค้งมานี่ หดลงนะหดลงได้ <laughs> อันนี้เราผมอยู่ในช่วงจัดทรงอยู่นะเป็นช่างตัดผมก็ลองตัดไถๆดู แต่ถ้าเป็นผมจริงนี่คือตัดแล้วตัดเลย <laughs> อันนี้ผมยังลบได้นะ โอเคก็เท่อยู่นะประมาณนี้แหละ เหมือนไม่เหมือนช่างมันนะไม่ต้องใส่ใจมากเอาให้มันดูดีสำหรับเราก็พอนะ คือใช้อะไรเป็นหลักการในการที่เราวาดแล้วดูดีก็คือดูแล้วเฟี้ยวอ่ะถ้าเราดูแล้วเรามันเฟี้ยวก็คือใช้ได้ <laughs> อ่ะอันนี้คือคอนะครับแล้วนี่คือ เส้นไหปลาร้านะครับแล้วที่ลากมาคือเส้นตรงกลางคือเส้น balance แล้วก็ลากเป็นทรงตึกเลยนะ นี่ เส้นล่างสุดคือเส้นสะโพกแล้วเส้นตรงกลางคือเส้นเอวนะครับแล้วนี่คือกางเกงในขาท่อนบน ท่อนล่างนะครับนี่ประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้นี่ก็จะมีเบเบลดนะแบบเท่ๆนี่ คือผมวาดเรื่องเบเบดแล้วผมจะไม่วาดไอ้เจ้าตัวเบเบดนี่มันก็ใช่เรื่องนะ เนี่ยผมต้องวาดเบเบดไปด้วย เบเบดของคุโรมุก็จะชื่อว่า Impact Drake นะ ที่ผมดูล่าสุดนะ ก็ตัวล่าสุดเนี่ยแหละ อันนี้คือมือนะครับนี่เราก็ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีนิ้วโป้งนี่มันจะเป็นมือที่ชูมา5นิ้วนะครับ แบบว่ากูกำลังจะใช้พลังต้องห้ามนะไอ้ดูครับชู5นิ้วก็วาด5นิ้วไปโง่ๆไปก่อนนะยังไม่ต้องมี detail อะไรมาก วาดให้มันดูครบๆ5นิ้วนิ้วโป้งอยู่ถูกข้างก็โอเคแล้วนะครับ นี่ลากเป็นโครงก่อนนะครับการที่เรามีโครง anatomy เนี่ยมันจะทำให้เราวาดสัดส่วนอะไรได้ง่ายครับเราจะได้เห็นภาพโดยรวมส่วนใหญ่นะว่ามันทำท่าแบบไหน สัดส่วนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยพอเรามีโครง anatomy แล้วที่เหลือก็แค่ตกแต่งรายละเอียดนะซึ่งมันจะค่อนข้างง่ายนะครับถ้าหากเราจำรายละเอียด detail เสื้อผ้าหน้าผมอะไรได้ก็จัดไปเลยนะครับ ผมก็จำได้ระดับหนึ่งนะอาจจะมีผิดพลาดบ้างค่อยไปเติมนอกรอบนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้มั่นใจว่าผมจะวาดได้ครบทุกอันนะบางทีก็ลืมนะ มา นี่เราก็วาดนิ้วไปนะครับ นี่ ก็วาดไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะผมก็เป็นคนที่วาดนิ้วไม่สวยนะเพื่อนๆอย่าไปเข้าใจว่าผมนี่ฝึกวาดนิ้วมาอย่างชำนาญนะเปล่านะผมก็วาดมั่วๆนะตามสไตล์ <laughs> คือผมไม่จำเป็นจะต้องไปฝึกให้มันนิ้วสวยอะ ผมวาดให้มันแบบบิ้วถึงอารมณ์มันน่ะผมเป็นสายลวกนะเวลาผมเน้นแต่อารมณ์ของภาพนะไม่ได้เน้นว่ามันจะต้องถูก anatomy สักเท่าไหร่นะ anatomy แค่มีเป็นโครงเฉยๆให้ผมวาดง่ายๆนะ นอกนั้นก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะ มันสำคัญตรงว่าผมจะวาดออกมาได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ แล้วถ้าวาดออกมาแล้วต้องวาดให้มันจบครับ นี่ แต่นี้คือส่วนของคอนะครับ แล้วมันก็จะมีแจ็คเก็ต จัดแจ็คเก็ตไป มีนี่ปกคอนะครับ เป็นปกแจ็คเก็ตนี่ ปุ๊บ ฟึบ อาจจะยากนิดนึงนะครับตรงนี้เพราะมันค่อนข้างจะตัดหลายมุมเหลือเกิน โอ้ยแต่ระดับของเพื่อนๆที่ชมช่องผมนี่คงไม่คณามือแล้วนะ <laughs> นี่ ฟึบ จึ๊ก ให้มันเท่ากันนะครับนี่ผมดันไปวาดทางด้านซ้ายไอ้ด้านขวามือผมก่อนนะมันก็เลยดูลำบากนิดนึงนะเวลากะจริงๆควรวาดทางด้านซ้ายก่อนนะ เนี่ยมันจะได้ดูเท่าๆกัน แต่ก็อย่างว่านะผมเป็นประเภทสไตล์เขาเรียกว่าอะไรฟรีสไตล์นะบางทีก็วาดซ้ายบ้างขวาบ้างเนี่ยสลับไปสลับมา <laughs> เพื่อจะได้ไม่เบื่อนะไม่ใช่เพื่อให้มันถนัดหรือง่ายขึ้นนะเพื่อให้จะได้ไม่เบื่อนะ อันนี้คือปกคอเสื้อจากด้านในนะครับประมาณนี้เลย นี่ ปึ๊บตรงนี้คือรักแร้ แล้วก็ไล่ออกมาไล่ตะเข็บมาครับ เริ่มเป็นโครงของแจ็คเก็ตแล้ว ลากเป็นโค้งก่อนนะครับ detail อย่าไปใส่ใจมันนะครับนี่ให้มันดูก่อนว่าเราใส่เสื้อแล้ว ตรงนี้คือกระเป๋านะครับกระเป๋าเสื้อ แล้วก็มีลายนิดนึงเนี่ย นี่คือกระเป๋านะครับอีกข้างหนึ่งก็คล้ายๆกัน มีกระเป๋าเสื้อแล้วเดินลายไป แล้วก็ตรงนี้คือกระดุมนะครับ นี่ อันนี้คือช่วงของการตกแต่ง detail นะครับรายละเอียด ยิ่งมีเยอะยิ่งมีรอยยับสวยๆริ้วๆมันก็ยิ่งดูอลังการงานสร้างนะ อันนี้รู้สึกว่ากระดุมจะไม่ค่อยตรงกับเม็ดที่มันมีนะ <laughs> ก็ช่างมันนะนี่เราวาดเอาฮานะไม่ได้วาดแบบให้มันดูหู detail จัดจ้านอะไรไม่ใช่นี่วาดเล่นๆนะ วาดเล่นๆแบบไหนก็แบบมีกระดาษหนังสือสมุดอะไรสักอย่างนึงแล้วก็วาดจดในนั้นเลยนะง่ายๆครับ ไม่ได้ซีเรียสนี่คือกระดุมมันนะครับ ก็จะเป็นลายอย่างเงี้ย มันเหมือนกับ ที่รัดเสื้อเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเหมือนเชือกผูกตรงเสื้อเนี่ยเหมือนอารมณ์เสื้อจีนนะผสม เนี่ย ประมาณเนี้ย3 อัน ผมอาจจะวงรีไม่ค่อยดีนะเพราะไม่ถนัดนะ <laughs> นี่ ตรงนี้ก็ช่วงเอวแล้วนะครับเสื้อมันก็จะสุดประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ โอเค เรามาวาดตรงนี้ก่อนครับแขน เอาตรงไหนง่ายก่อนก็ทำนะตรงนี้อย่าลืมครับเดี๋ยวเกือบลืมไปแล้วเนี่ยมันจะมีปลอยผมยาวๆนะครับได้เวลาวาดปลอยผมแล้ว เราจะได้ไม่ต้องวาดรายละเอียดของตรงแขนท่อนบนนะก็วาดทรงผมไปเลยครับนี่มันจะหนาๆตรงนี้เลยอ่ะโค้งๆทรงอะไรไม่รู้ครับเห็นแล้วรำคาญแทนนะ <laughs> เนี่ย โอ้อ้าวจัดไปแต่บางทีอาจจะดูเท่ก็ได้นะดูไปดูมาเนี่ย นี่ประมาณนี้ครับ เลี้ยวแล้วก็หนาๆ นี่สวยครับ ใช้ได้ นี่ค่อนข้างจะดูมีชีวิตเลยนะเหมือนงูเลื้อยเลยอ่ะโอ้โหอย่างเฟี้ยว เนี่ยเพื่อนๆต้องวาดให้มันโค้งลักษณะอย่างนี้ให้ได้นะแบบลากมั่วๆโค้งๆมั่วๆนะมันจะดูผิวมีชีวิตเลย อันนี้คือช่วงข้อมือนะ จัดลายไป2ลายอย่างนี้ แล้วก็วาดถุงมือครับ ถุงมือก็ง่ายๆเลยนะวาดกำหมัดเลยนะ ไม่ต้องทำท่านิ้วแปลกๆวาดยากๆนะวาดกำหมัดเลยง่ายดีนี่แล้วก็มีคล้ายๆเหมือนห่วงเนี้ย นี่ อีตัวนี้นี่มันแบบแฟชั่นค่อนข้างจะแฟชั่นหน่อยนะ detail อาจจะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีวงกลม อ๋อ เฮ้ มาครับ แล้วก็วาดเป็นแขนเสื้อ ประมาณนี้ มีกระดุมแล้วก็ลากมาเติมรอยยับหน่อยครับตรงรักแร้เนี่ย รอยยับก็ขีดๆเลยนะเนี่ยขีดมั่วๆเลยขีดๆหลายๆเส้นตรงรักแร้เนี่ยขีดๆไป รอยยับของผมไม่มี วิธีคำนวณหรืออะไรนะผมจะขีดมั่วนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะสอนว่ารอยยับอะไรยังไงครับเนี่ยอย่างเงี้ยตรงเป้าเงี้ย อันนี้คือขากางเกง เก็บเกงขายาวแล้วก็ย้วยนะครับเนี่ยแบบมันเปิดกว้างอ่ะจะเรียกว่าอะไรขาทรงย้วย บวมๆมาเดี๋ยวเรามาวาดเบเบดกันก่อนครับ เพราะว่ามันจะต้องบังขาอีกข้างหนึ่งอ่ะเราวาดทรงกลมก่อนนะครับสำหรับเบเบดนี่ก่อนหน้านี้ผมวาดไอตัวเบเบดของเบิร์ดไปนะไอชื่อว่า Hell อะไร Hell Rising หรืออะไรสักอย่างนะผมอันนั้นไม่ได้วาดลวกนะครับไอเบเบดอันนั้นน่ะไม่ได้ลวกนะของเบิร์ดอ่ะแต่อันนั้นน่ะของผมวาดแบบเผา <laughs> ทุกคนเลยบอกว่ามันประหลาดว่ะเบเบดอะไรวะ Hell Rising มันท่าทางแปลกๆก็ ก็นะมันเป็นการวาดแบบเผาอะนะเพราะว่าผมไม่ได้วาดแบบเจาะจงรายละเอียดนะแต่คราวนี้ไม่ใช่นะผมจะมาวาด Impact Deck แบบให้มันแบบ สายลวกจริงๆนะอาจจะไม่ละเอียดนะแบบลวกๆนะแต่ก็ยังดีกว่าเผานะ <laughs> นี่เราก็เติมสัญลักษณ์ไอ้ตรงเนี่ยครับ Impact Deck ก็คือมันจะเป็นมังกรนะลายมังกรสีน้ำเงินนะเนี่ย จัดไปครับเนี่ยเป็นเขามังกร นี่ ของผมนี่จะวาดแบบง่ายๆลวกๆนะ สายลวกเขาไม่วาดให้มันละเอียดเยอะนะมันจะยากเกินนะ นี่ผมวาดเอาฮานะ เนี่ยลายผมก็วาดไปๆนะเนี่ยมันโค้งไงวะเดี๋ยวมันเป็นโค้งไฟฟ้าหรือโค้งอะไรสักอย่างเนี่ยโค้งเงี้ยก็โค้งไปแล้วครับโค้งมั่วๆไปครับมันดูคล้ายๆสายลวกคือการวาดให้มันคล้ายนะไม่ได้วาดให้มันเหมือนนะ ผมบอกเลยทุกคลิปที่ผมวาดนี่ผมไม่ได้วาดเอาเหมือนนะผมวาดเอาคล้าย <laughs> ผมไม่ได้เก่งขนาดคนอื่นๆที่เขาวาดเพื่อให้มันเหมือนนะ ผมอยู่ในระดับที่วาดให้คล้ายนะฉะนั้นเบเบตอันนี้มันบอกได้เลยนะผมก็จะวาดให้มันแค่คล้ายนะแต่ว่าดูดีกว่าของไอของเบิร์ดแน่นอนนะครับไอเบิร์ดคลิปที่แล้วนี่คือผมเผานะ <laughs> อันนี้ผมจะลวกให้ดูนะ เนี่ยก็วาดสามเหลี่ยมสามมุมอย่างนี้เลยนะแบบนี้เลย นี่ผมจะวาดให้มันออกมาดูดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ เพื่อนๆลากตามได้อย่างสบายใจเลยนะงานนี้นี่ลวกอย่างเดียวนะไม่เผา ผมพยายามจะไม่เผานะ <laughs> เติมลายตามผมเลยนะขีด2เส้นครับตรงนี้ปุ๊บ อาจจะไม่เท่าก็เพื่อนๆไปปรับให้มันเท่าเองได้นะนี่ผมไม่ได้เล็งเลยนะ สายลวกไม่ต้องใช้เล็งนะใช้ประสาทสัมผัสนะใช้สัญชาตญาณนะในการขีดนะ ไม่มีเล็งนะไม้บรรทัดก็ไม่เคยใช้นะเวลาวาดรูป จากนั้นนี่ไม่ต้องหาความตรงนะ แต่ถ้าถามความเบี้ยวนะมีเพียบครับเบี้ยวทุกส่วนนะบอกไว้ก่อนเลย นี่ดูว่าวงกลมยังไม่ค่อยกระกลมนะไม่มีวงเวียนใช้ มาตรงนี้คือส่วนที่ยากที่สุดนะ เดี๋ยวนะ นี่ มันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ผมเรียกไม่ถูกนะผมยังไม่เคยเล่นเบเบด เอาใหม่ คือมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะกงล้อมันน่ะ มันจะเป็นกงล้อประกอบกัน 2-3 ชั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นบนสุดนะ ผมก็จะมาวาดแค่ชั้นบนสุดเนี่ยแหละ <laughs> ชั้นเดียวพอแล้วแค่นี้ก็ปวดหัวแล้ว เนี่ยลากง่ายๆมาก่อนนะเดี๋ยวขอกะก่อน มันจะมีตามสามเหลี่ยมของเราเลยนะ ลองวาดดู ถ้าผมวาดแล้วออกมาดูแล้วไม่ใช่ Impact Deck ก็สามารถวิจารณ์ได้นะเพราะผมยอมรับเลยว่าผมวาดไม่เหมือน <laughs> ไม่ต้องพูดสาธยายให้เยอะเลยนะผมบอกตรงๆเลยผมวาดมั่วนะ เนี่ยจัดประมาณนี้จะทำให้มันคล้ายๆนะจะเอาไงต่อ เติมตรงนี้ มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นขอบมุมมันน่ะ ระบายเงาให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะว่ามันคล้ายกันนะ คือมันจะมี3มุมที่คล้ายกันนะ ให้เพื่อนๆจับให้สังเกตให้ออกนะว่ามันจะคล้ายกัน แล้ว เดินลาย ปุ๊บ จะง่ายๆก็ วาดให้มันคล้ายๆกัน3อันเลยนะครับจะได้ดูง่ายๆเพราะบางทีเราก็งงนะผมก็งงนะเพราะว่าแล้วยิ่งสำคัญดูมุมผมเด ดูลูกข่างเบเบของผมมันเป็นมุมแบบเนี้ย ผมก็กะไม่ได้หรอกว่าผมวาดแล้วมันเบี้ยวเปล่าเนี่ยจริงๆก็คือเบี้ยวแหละ <laughs> ก็วาดแบบให้มันดูโค้งๆเหมือนกำลังมันหมุนนะผมก็พยายามวาดให้มันดูมันหมุนนะแต่ยังไงก็ยังดีกว่าไอ้ของเบิร์ดนะไอ้ของเบิร์ดนี่คือหมุนแบบเผาเลยอะมีไฟลุกด้วยนะอันนี้ผมจะไม่มีไฟ <laughs> อันนี้ผมก็จะวาดเป็นกงจักรเลยนะครับให้มันง่ายๆเลยนะ แบบเนี้ยแล้วก็แหลมๆฟุ๊บ อย่างนี้เลยครับง่ายๆเลยครับเหมือนกงจักรเลยอ่ะเหมือนชูริเคนเลยอ่ะ เนี่ยโอ้โหนี่มันนี่ไม่ได้ละเนี่ยต้องลบทิ้ง ไอ้สองมุมนี่มันมีแหลมๆได้แต่นี่มันดันติดเกิน เดี๋ยวลบตรงนี้ออกอันนี้มันใหญ่ไป นี่มันจะได้ว่าแหลมๆออกมาได้เนี่ยเห็นไหมแค่นี้ปรับได้นะปรับได้เสมอ เพื่อนๆจะอาจจะเห็นว่ามันดำๆหน่อยนะเพราะว่าผมใช้ดินสอกด 2B นะซื้อมาใหม่นะ มันก็เลยแบบโอ้โหแล้วยังลบก็ห่วยๆนะเวลามันลบทีก็ดำปีเลยนะเนี่ยงานของผมเนี่ยไม่ค่อยจะสะอาดนะ มันจะดำๆอย่างเงี้ยเวลาลบ เนี่ยเป็นกงล้อหมุนๆแล้วนะ แล้วก็นี่เลยครับง่ายๆเลยครับ นี่เป็นจุดหมุนอยู่ตรงนี้เลยครับ <laughs> ในที่นี่คือ Impact Deck นะครับที่ลือกันว่าเป็นเบเบดวิปลาสนะครับ <laughs> เป็นเบเบดต้องห้ามนะครับที่ริวกูคุโรบูนี่ไปโดนมังกรทมิฬเข้าสิงนะบอกได้เลยว่าอันนี้นี่แม่งสุดยอด นี่ตอนนี้เราวาดเบเบดได้แล้วผมว่าก็พอถูไถได้นะ <laughs> อ่ะตรงนี้คือที่คาดเอวนะ มันจะมีผ้าสีแดงคาดเอวตรงนี้ เนี่ยคาดผัดเป้าไปเลยครับ นี่มั่วๆไปครับ แล้วก็มีตรงที่ห้อยมาตรงนี้ เป็นผ้าห้อยนะก็วาดไปเลยนะปุ๊บขยาย โดนเบเบตต้องห้ามบัง สวย นี่เป้ากางเกงครับรอยยับยับยับหน่อย แล้วก็มีลายนะลายมันจะคล้ายเลข8นะแต่โค้งเหมือนตัว S นะเนี่ยประมาณเนี้ย อ๋อ ฟึบ เนี่ยอยากให้ลายสวยนี่เพื่อนๆก็ไปดูแบบเองนะของผมนี่คือวาดให้ดูคร่าวๆนะ มันจะคล้ายเลข8นะโค้งคล้ายๆ S คล้ายเลข8คล้ายตัว S เนี่ย แล้วขากางเกงก็บานๆ นี่โอ้โห เป็นไงครับยังเดือด ริวกูคุโรมุของผมนี่ โคตรเท่ ริวกูคุโรมุสีผิวเฉดเงาเท่ๆต้องแต้มด้วย chestnut ก่อนเลยเดินทางเข้าสู่อำนาจสาย dark ด้วย brown ยื่นมือระบายสัมผัสความผันผวนของพลังต้องห้ามให้เนียนด้วย cream beige ใช้ gold เพิ่มความเงางามของพลังอำนาจที่บิดเบี้ยวบวก sand ทับลงไปเพื่อควบคุมโทนสีผมที่ยุ่งเหยิงเป้ากางเกงใช้เฉดเงาให้ตุงด้วย emerald สัมผัสถึงสี yellow green ได้ให้ละเลงจนทั่วผ้ารัดเอวใช้สี red แบบง่ายๆตรงนี้แต้มสี orange ลวดลายใช้สีฟ้า cerulean blue ถมเฉดเงาเสริมด้วย lilac ทับอีกชั้น blend ให้เข้ากันเพื่อเปิดมิติแห่งสีด้วย jade คุโรมุเข้าสู่สายมืดชุดต้องเจิมด้วย mortar เอาให้เท่ต้องเสริมบารมีด้วย violet เท่านั้น Impact Drake อยู่ในกำมือของริวกูคุโรมุด้วย Kingfisher Blue เบเบลดที่ใช้ Cerulean Blue อาศัยช่องว่างผันผวนทางกฎเกณฑ์ของโลกนี้ เพื่อแต้มสีนี้ขึ้นมา สัมผัสพลังของ Impact Drake ด้วย Orange อย่างห้าวหาญผสม Red เพิ่มอำนาจพลังของมังกรทมิฬ 3 2 1 go shoot จงสำแดงสี Cobalt Blue ออกมาให้พวยพุ่ง เบเบลดต้องห้ามที่วิปลาสละเลงด้วย Silver เขมือบทุกสิ่ง ระบายสีดำ ปลดปล่อยมังกรดำหลับไหล Extreme Dash Dragonic Break เฮือโคตรเท่